สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ วันนี้
วันนี้
เอลิน
เอลิน
จะมาทำกับข้าว
ทำกับข้าว
วันนี้เอลินจะไปเก็บผักมาทำกับข้าวใช่ไหมคะ เอลินจะทำอะไร
ไอ้กระจับ
พูดดีๆค่ะ เอลินจะอ่อมหอย อ่อมหอยกับทำน้ำยาขนมจีน ไปเราไปเก็บผักตำลึงกัน เก็บยอดมันลูก อันนี้คือยอดผักปัง ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหยังน้อ ยอดผักปัง ผักปัง เด็ดเอายอดมันเด็ดนะ นี่ยอดผักปัง เอาไปใส่อ่อมหอยอร่อย ยอดอ่อนๆ ตั้งแต่มาเอลินบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวเลย นี่วันนี้แหละเอลินได้ทำกับข้าว เก็บค่ะ เก็บ โอ้ย เก็บ เอา หมดหัวแล้วบัดนี้ เอา <laughs> โอ้ ไม่ดึงอย่างนั้นสิลูก เอาแต่ยอดมัน มันจะหมดหัวแล้วนี่ เอาใส่กะละมังค่ะ ผักสวนครัวรั้วกินได้ มีทุกอย่างเนาะจัน พูน โหระพาค่ะ โอ้ สูญพันธุ์ละบัดนี้โหระพา <laughs> โหระพานะคะ มาแล้วค่ะ <laughs> ห้องครัวคฤหาสน์ของคุณยายเอลิน แต่ผุ่นเจ้าหญิงเขาแต่งตัวเจ้าหญิงอย่างดี <laughs> เขามาในคฤหาสน์ครัวของคุณยายพุ่นนะ โอ้ เบิ่งพี่น้อง ฮ้อนเอาสิตายก็มาหลบมาลี้ เอาสังกะสีแอ้มดังไฟ วันนี้เราจะทำน้ำยาตีนไก่นะคะ อันนี้เป็นถ่านลูก เป็นถ่าน อันนี้เป็นถ่านดัง อันนี้เป็นเสียนอ้อยไฟ มา มา ออกมาค่ะ โอ้ เจ้าหญิงก็ได้ ล้มใส่หม้อนั่นซ้ำซะ เอลินตำอะไรคะ
ไก่กระบี่
ตำหอมเหรอคะ ตำเครื่องใช่ไหม ตำเครื่อง เออ โอ้ย นี่จะทำตีนไก่ด้วยเนี่ย ตีนไก่ ใส่กะทิเด้อ บัดนี้ก็ใส่เครื่องแกง ใส่เครื่องแกงลงไปจ้า อันนี้บ่ใส่บักพริกนำ เพราะว่าเอลินกินนำ มีข้าวเบียร์ หอมแดง กระเทียม ถึงก็ใส่พริกแห้งพร้อม แล้วก็ตะไคร้โขลก น้ำเดือดก็ใส่หอยลงไปเลย ใส่ผักด้วยจ้า ผักปัง ผักอีตู ใส่ลงไปให้มันหอมๆ แล้วก็ปรุง เรียบร้อย อ่อมหอยจ้า อ่อมหอย
ล้างมือมันปวดน้ำยาใส่ล้างได้ล้างล้างล้าง มันหลายนะมันใส่เกียร์กับมันข้าวนะ เดี๋ยวอาจจะมือ
ลินกินหอยที่ลินต้มอร่อยไหม อ่ะแล้วมันจะจิ้มปากอ่ะอ้ำเลย อร่อยไหมคะ อร่อย เอาไลเก้ด้วยถ้าอร่อยอร่อยมาก อร่อยมากผ่าน อ้าวทำอย่างนี้สิ <laughs> เดี๋ยววันหลังลินมาทำเมนูใหม่ให้กินนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย